ปรับแบบเงียบๆสำหรับ Toyota Corolla Cross ในเวอร์ชันไทยที่จะได้แบตไฮบริดใหม่ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหม่แบบ Lithium-Ion จากเดิมที่จะเป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ซึ่งจะมีข้อดีตรงที่ว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้จะช่วยให้ชาร์จเร็วขึ้น และที่สำคัญการจ่ายไฟนั้นก็จะ smooth กว่าเดิม ขณะที่ตัว logic ต่างๆ รวมไปถึงตัวมอเตอร์ไฟฟ้าและการตอบสนองนั้น ก็จะมีการปรับปรุงตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่กำลังนั้นจะยังคงเท่าเดิมครับ 122 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ 98 แรงม้า แรงบิด 142 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ 72 แรงม้า แรงบิด 163 นิวตันเมตร ซึ่งผิดกับในเวอร์ชันต่างประเทศที่จะมีกำลังถึง 140 แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไร ใครก็ได้ช่วยบอกทีครับ ขณะที่ขุมพลังเบนซิน ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ยังไงก็ต้องเหมือนเดิมครับ โดยจะมีกำลัง 140 แรงม้า แรงบิด 172 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่จะมีการล็อกอัตราทด 7 จังหวะเช่นเดิม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็จะเหมือนเดิมทุกประการ แต่ทั้งนี้นอกจากจะมีการเทียบจุดต่างกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราก็จะพาไปดูกันว่าสเปคเมืองนอกจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง เริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อน โชคดีว่าสเปคไทยก็จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ในสไตล์ของเวอร์ชันญี่ปุ่นทุกรุ่น ซึ่งไฟเลี้ยวนั้นก็จะมีการกระพริบไล่จากซ้ายไปขวาเลย ซึ่งก็จะดีกว่าเวอร์ชันจีนในชื่อ Frontender ตรงที่ว่าในเวอร์ชันจีนจะไม่มีการเสริมลูกเล่นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่ากำไรแทน ผิดกับบางประเทศที่ยังคงไฟหน้า LED รูปทรงเดิมอยู่ โดยเฉพาะในประเทศไต้หวันที่ยังคงแบบเดียวกับรุ่น 1.8 Sport สมัยปี 2020 เป๊ะเลย เรียกได้ว่าของเมืองไทยนั้นให้มาใจถึงสุดแล้ว ขณะที่ไฟท้ายเองของรุ่นปกติก็จะมีการปรับดีไซน์เหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่น ให้สังเกตตรงไฟเลี้ยวดีๆ จะเห็นว่ารูปทรงนั้นมันจะไม่เหมือนกับตัวก่อน Minorchange เลย แต่ก็จะมีข้อดีที่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟถอยนั้นก็จะเห็นกันชัดเจนมากขึ้น โชคดีที่ว่าบ้านเรานั้นก็ยังคงได้กันทุกรุ่นเช่นเคย ผิดกับบางประเทศที่ยังคงไฟท้ายแบบเดิมอยู่ แม้จะไม่ใช่ GR Sport ซึ่งรุ่นย่อยนั้นไม่ว่าขายที่ประเทศไหน ก็ต้องได้ไฟท้ายดีไซน์เหมือนเดิม แต่ก็จะมีการปรับสีให้เป็นแบบใสแค่นั้นสำหรับกระจังหน้าในรุ่นธรรมดาก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ โดยด้านบนนั้นก็จะมาพร้อมกับเส้นสีเงิน TTTTT ที่จะทำให้ดูหรูหราขึ้น ยังไม่พอครับ ด้านล่างเองก็จะมีลายรังผึ้งพร้อมกับทำช่องต่างๆ ให้ดูกลมกลืนกัน อารมณ์ประมาณ Crown Estate หรือ Crown Signia ของทางฝั่งอเมริกา ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ยุคใหม่เหมือนกันกับ Hammerhead ก็แล้วกันเนาะ ซึ่งตัวกันชนหน้าเองก็จะมีการทำช่องซ้ายขวามาให้อีกด้วย แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆ จะเห็นว่าส่วนที่เปลี่ยนนั้นก็จะเป็นแค่กระจังหน้ากับกันชนที่ทำสี โดยที่ด้านล่างนั้นจะยังคงดีไซน์เหมือนเดิมทุกประการ มาชมล้ออัลลอยกัน ในรุ่นไฮบริดที่เป็นหน้าปกติก็จะได้ล้อ 18 นิ้ว ที่จะทำเป็นแบบ Two Tone พร้อมกับลวดลายที่พยายามให้ทำใกล้เคียงกับ GR Sport แต่บอกได้เลยว่าดีไซน์นั้นจะไม่เหมือนกัน 100% ส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวและกัมพูชาก็จะได้ล้อแบบเดียวกันในรุ่นท็อป ส่วนรุ่นเริ่มต้นล้อนั้นก็จะเป็นแบบ 5 ก้านคู่เหมือนกับตัวก่อน Minor Change เลย แต่ในสเปคอเมริกาใต้ แม้ล้ออัลลอยนั้นจะยังคงขนาดเดิม แต่สังเกตดีๆ ก็จะทำเป็นแบบ 5 ก้านลายดอกจัน ซึ่งมันก็จะได้อารมณ์สวยไปอีกแบบ และคุณคิดว่าลายล้อแบบนี้อยากให้มาเมืองไทยหรือไม่ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ในเมื่อ Toyota ได้เข้าสู่ยุค Beyond Zero ดังนั้นจึงต้องมีการปรับโลโก้ขุมพลังใหม่ให้มาเป็นแบบวงกลม และมีรูปท้องฟ้าพร้อมเขียนชนิดของเครื่องยนต์ต่างๆ ซึ่งในไทยและบางประเทศจะให้ถึง 3 ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ทั้งบริเวณแก้มข้าง 2 ตำแหน่ง กับด้านหลังอีก 1 ตำแหน่ง ซึ่งในบางประเทศอย่างญี่ปุ่นนั้นจะมีแค่ด้านหลังเท่านั้นเลย ส่วนพื้นสีน้ำเงินบริเวณโลโก้โตโยต้าทั้งหน้าและหลังนั้นจะยังคงมีอยู่เช่นเคย ซึ่งแน่นอนว่าในบางประเทศอย่างญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และอเมริกาได้ถูกถอดออกไปแล้ว ในรุ่นเริ่มต้นก็จะมีการอัปเกรดกระจกมองข้าง ซึ่งแน่นอนว่าจะเหมือนกับตัวท็อปเลย ข้อดีก็คือว่าเวลาล็อกรถปุ๊บ กระจกก็จะพับเก็บโดยอัตโนมัติ ติดตั้งระบบ Reverse Link เวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ กระจกมองข้างก็จะก้มทันที แถมยังมีระบบเตือนมุมอับด้านข้าง Blind Spot Monitoring และระบบเตือนขณะถอยหลัง RCTA หรือ Rear Cross Traffic Alert มาให้ครบเลย สำหรับหลังคา Moonroof จากเดิมนั้นก็จะมาเป็นแบบธรรมดาที่จะสามารถรับลมได้ แต่ถ้าเป็นตัวปรับหน้าก็จะมีการเปลี่ยนกระจกใหม่ให้เป็นแบบใหญ่โต หรือที่เรียกกันว่า panoramic ซึ่งคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบสเปคญี่ปุ่น เพราะว่าจะไม่มีคานมาขวาง แต่ต้องแลกด้วยไม่สามารถรับอากาศบริสุทธิ์ได้ต้องเปิดกระจกหน้าต่างเท่านั้นสำหรับสีรถ Toyota ก็จะมีสีใหม่อย่าง Cement Grey เพิ่มมาอีก 1 เฉด ก็จะเป็นสีเทานมที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ Toyota ก็ต้องยอมเสียสละอีก 2 สี นั่นก็คือสีน้ำตาล Graphite Metallic ซึ่งจะเจาะกลุ่มผู้ใหญ่เป็นหลัก และสีนี้ดูเหมือนว่าจะขายไม่ค่อยดีด้วย เช่นเดียวกับสีน้ำเงิน Nebula Blue ที่จะไม่ได้ไปต่อ เพราะยอดขายนั้นก็น้อยพอกัน แต่ในต่างประเทศก็จะมีสีน้ำเงินเข้มให้เลือกอีกด้วย และที่สำคัญรุ่น GR ก็มีให้เลือกเช่นกัน ส่วนสีแดงก็จะถูกลดบทบาทในรุ่นธรรมดา เพราะว่าก็จะสงวนให้กับตัว GR Sport เท่านั้น และมีแค่เวอร์ชันหลังคาดำอีกด้วย เข้ามาที่ภายในแน่นอนว่าโทนสีดำนั้นจะยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นสีแดงอย่าง Terra Rosa นั้น ในเวอร์ชันไต้หวันยังคงมีให้เลือกอยู่นะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันไทยก็จะถูกถอดออกไป และแทนที่ด้วยสีแดง Dark Rose ซึ่งก็จะมีสีแดงที่ดูเข้มเข้าไปอีก และที่สำคัญตกแต่งเฉพาะเบาะนั่ง เพราะว่าตัวแดชบอร์ดเองจากเดิมที่จะเป็นสีแดงก็กลายเป็นสีดำ เรียกได้ว่าลดต้นทุนอย่างแนบเนียนเลยทีเดียวสำหรับเครื่องเสียงก็จะมีการขยายจอจาก 9 นิ้วเป็น 10.1 นิ้ว พอฟังแบบนี้ปุ๊บ ทุกคนจะดีใจที่ว่าอาจจะได้ใช้จอเหมือนกับเวอร์ชันตลาดโลก แต่ที่จริงแล้วก็จะเป็นแบบเดียวกับจอ 9 นิ้วนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเมนูข้างในนั้นจะถูกอัปเกรดใหม่แค่นั้นเลย แต่อย่างน้อยก็จะรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายมาให้แบบชัวร์ๆส่วนระบบปรับอากาศก็จะมีการปรับรายละเอียดใหม่ นั่นก็คือปุ่มหมุนซ้ายขวานั้นก็จะเปลี่ยนจากแบบเงามาเป็นแบบด้าน พร้อมกับขีดปรับอุณหภูมินั้นก็จะเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังคงใช้งานง่ายเหมือนเดิม ส่วนฟังก์ชันอะไรต่างๆนั้น ก็จะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แม้กระทั่ง nanoe ที่ยังคงไม่มีมาให้เหมือนกันกับ Camry โฉมใหม่เลย หลังจากมาเป็น accessory อย่างยาวนาน ในที่สุดที่ชาร์จไร้สายก็มีการติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะกักเฉพาะรุ่น Luxury กับ GR Sport ซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานง่ายมากครับ วางโทรศัพท์ปุ๊บ ชาร์จทันที แต่ทว่ากำลังไฟที่ได้จะมีเพียงแค่ 15 วัตต์เท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดอยากชาร์จแบบเต็มแล้วก็วางแล้วชาร์จเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นสำหรับมาตรวัดในตัว Luxury และ GR จะมีการอัปเกรดมาเป็น 12.3 นิ้ว ทั้งเมนูต่างๆ และธีมนั้นก็จะเหมือนกับ Toyota ทั่วโลกเลย ซึ่งกราฟิกที่ได้นั้นค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นตัวเบนซินก็จะมีการอัพมาตรวัดจาก 4.2 นิ้วมาเป็น 7 นิ้ว หลายคนก็คิดว่าดีไซน์ก็จะเหมือนกับเวอร์ชันเมืองนอกแน่นอน แต่สิ่งที่ได้ก็จะเป็นมาตรวัดแบบเดียวกับรุ่นเก่า ซึ่งก็จะมีข้อดีที่ว่ารายละเอียดนั้นจะแพรวๆกว่า นับว่าเป็นการบริหารต้นทุนอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว น่าเสียดายที่ว่าตัวเริ่มต้นไม่มี sport mode ไม่งั้นคงได้เห็นมาตรวัดแบบนี้ในรูปแบบสีแดงแน่นอน มาดูฝั่งด้านหลังกันบ้าง ที่ชาร์จแบตนั้นก็จะมาเป็นแบบ USB Type C ตามระเบียบ แน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่อย่างไรก็ตาม ฝาปิดที่เคยมีก็ถูกถอดออกไป คิดในแง่ดีว่าสามารถใช้งานได้รวดเร็ว และไม่ต้องห่วงว่าฝาปิดนั้นจะชำรุดหรือสูญหาย เพราะว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนขอมา นั่นก็คือสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะมีการใส่ไฟส่องสว่างมาให้ แน่นอนว่าของเดิมนั้นจะมีเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น ส่วนฝั่งอื่นๆ ก็ต้องมีการติดตั้งสติกเกอร์สะท้อนแสง มาคราวนี้ในโซนคนขับก็จะให้ไฟกันครบทุกขีด แต่ถ้าเป็นฝั่งอื่นๆ แล้วก็ ยังไงก็ต้องเอารุ่นอื่นนั้นมาเบิก part ใส่เอานะ อีกจุดหนึ่งที่มีการอัปเกรดนั่นก็คือไฟอ่านแผนที่จากเดิมนั้นก็จะแชร์ร่วมกับของ Corolla Altis ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ เพราะใช้ตั้งแต่ปี 2008 แล้ว มาคราวนี้ดีไซน์นั้นก็จะดูเฟี้ยวฟ้าวและดูเพรียวมาก และที่สำคัญได้กันครบทุกรุ่น โดยไม่ต้องสนใจว่าจะมีหลังคา moonroof มาให้หรือไม่ ในทำนองเดียวกันไฟแบบ LED ก็จะมีอยู่ในบริเวณอื่น ทั้งไฟบนแผงบังแดด ไฟบนผู้โดยสารตอนหลัง และบริเวณห้องเก็บสัมภาระ โชคดีที่ว่าในประเทศไทยก็จะให้แบบนี้กันทุกรุ่น ผิดกับบางประเทศที่รุ่นเริ่มต้นนั้น ไม่สิ ต้องเรียกว่าขนาดรุ่นท็อปยังคงได้เป็นแบบฮาโลเจนเช่นเคย สิ่งที่ทุกคนรอคอยมาตั้งแต่ตอนเปิดตัว และตอนนี้เขาก็ใส่มาให้แล้ว อย่างเบรกมือไฟฟ้า ตอนที่ได้ยินว่าจะใส่มาให้ปุ๊บ ทุกคนนั้นดีใจกันยกใหญ่เลย ซึ่งก็จะเป็นสวิตช์ชุดเดียวกับอันติสหลักการทำงานง่ายมากครับ เหมือนกับดึงเบรกมือทั่วไปเลย แต่จะมาในรูปแบบปุ่มกด และที่สำคัญ พอรถจอดสนิทปุ๊บ รถก็จะใส่เบรกมือมาให้อัตโนมัติ แถมมีออโต้โฮมาให้ครบชุด หลักการทำงานครับ พอรถติดไฟแดงปุ๊บ กดปุ่มโฮปั๊บ รถก็จะหน่วงเบรกไว้ แล้วก็จะถอนเท้าออก เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องเหยียบเบรกกระตุ้นอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่เหยียบเบรก รถก็จะใส่เบรกมือมาให้อัตโนมัติ ซึ่งออปชันนี้ไม่ว่าซื้อ Corolla Cross Minorchange ประเทศไหน ก็จะได้เท่าเทียมกันหมดเลย เพียงแต่ว่าบางประเทศนั้นอาจจะมีไฟสถานะการทำงานมาให้ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้แล้วก็ต้องไปเบิก part ของ Altis เอานะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน นั่นก็คือฝั่งคนขับ จากเดิมนั้นก็จะมาเป็นแบบพลาสติกเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าจะมีลายตะเข็บเพื่อความหรูหรา แต่มาคราวนี้ลายตะเข็บที่ว่าถูกตัดออกไป แน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่องการตกแต่งนั้นอาจจะไม่ซีเรียส แต่ที่แน่ๆ หลายคนนั้น request กันว่าอยากให้มีที่วางแก้วน้ำเยอะเหลือเกิน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้เขาจะใส่มาให้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครสังเกตเบาะนั่งของ Toyota ดีๆ จะเห็นว่ามันก็จะมีแถบที่คล้ายๆกับกำมะหยี่ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นลากออกมาเพื่อจะให้ดูโดดเด่น ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ Yaris Ativ Yaris Camry ในเมืองนอก และรถอีกหลายๆรุ่น นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ยุคปัจจุบันจริงๆ แต่จะชอบหรือไม่นั้น อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับ แม้ว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense จะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เพิ่มมานั่นก็คือ รุ่นย่อยที่ได้นั้นก็จะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมซึ่งจะเป็นรุ่นขายดีของ Corolla Cross เขาละ ถ้าเกิดยังกักไว้หลายคนนั้นด่าแน่นอน เนื่องจากว่าเป็นระบบที่ลดราคาเหยียบล้านยังไงก็ต้องมีมาให้ ถ้ารุ่นนั้นไม่ใช่ตัวเริ่มต้น แต่ถึงกระนั้นต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน 3.0 เหมือนกันกับ Camry และ Innova Zenix ในภายหลังหรือไม่ ส่วนเซ็นเซอร์ถอยจอด งานนี้เขาก็จะให้กันครบทุกรุ่น และที่สำคัญให้กันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่านั้นจะไม่ให้เลยสักจุด แม้กระทั่งสั่ง accessory เองก็จะมีเฉพาะด้านหลังเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้แบบครบถ้วนแล้วก็ต้องไปสั่งร้านนอกเท่านั้น และแน่นอนว่าก็จะมีผลต่อประกันด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงต้องมีการให้มาจากโรงงาน แต่ถ้าเป็นตัวหรูๆหน่อยก็จะมีระบบ PKSB ที่เวลาใกล้วัตถุปุ๊บ แล้วเราไม่เบรก รถก็จะเบรกให้เลยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นออปชันที่ในเมืองนอกเขาก็ให้มาสักพักแล้วแหละสำหรับกล้องหน้ารถและกล้องหลังรถถือเป็นออปชันที่จำเป็นกันในหลายๆคัน เพราะเวลาเกิดเหตุปุ๊บจะสามารถเป็นหลักฐานได้ โดย 2 รุ่นท็อปสุดอย่างตัว GR Sport กับตัว Luxury จะให้มาตั้งแต่ในโรงงานเลย แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ยังไม่มีมาให้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ต้องไปขอของแถมเซลล์เอา ซึ่งอาจจะไม่จำกัดแค่ของ Toyota เท่านั้น อย่างของ 70 ไมล์เอง คนก็ใช้กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ชอบรุ่นไหนนั้น คุณลองไปเลือกกันเอาเองนะสำหรับชื่อรุ่นย่อยก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ จากเดิมที่เป็น Premium Safety มาเป็น Premium Luxury เพราะว่าตัว Option Safety นั้นจะไม่กักแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแล้ว ดังนั้นจึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Luxury เพื่อเป็นการประกาศว่ารถรุ่นนี้ให้ข้าวของมาครบครันและหรูหราแล้วนั่นเอง ส่วนรุ่นย่อยที่ไม่ได้ไปต่อก็จะเป็น Hybrid Smart ซึ่งจะเป็นตัวล่างสุดของระบบ Hybrid โดยจะมีความต่างจากรุ่น Sport Plus ที่มีการปรับอุปกรณ์เมื่อปลายปี 2022 ตรงที่ว่ายังไม่มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ คิ้วบริเวณกระจกหน้าต่างยังคงเป็นสีดำแทนที่จะเป็นโครเมียม แต่ Air Auto กลับแยกฝั่ง ซึ่งต่างจากตัวเบนซินที่จะมาเป็นแบบโซนเดี่ยวนั่นเอง ด้วยความแตกต่างและยอดขายอันน้อยนิดทำให้รุ่นนี้เลิกจำหน่ายอย่างน่าเสียดายหรือเปล่า ส่วนราคาจำหน่ายจะยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ต่อให้จะมีการปรับครั้งใหญ่อีก 25 รายการ และเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน ก็ยังคงยืนราคานี้ต่อไปได้ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ส่วนการขับขี่ของรุ่นแบตใหม่จะดีกว่าแบตเก่าอย่างไร เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องถัดไปครับ